ที่ได้ผ่านคลิปนี้นะคะ มาลองดูวิธีกันค่ะว่าถ้าคุณอยากจะสร้างตัวตนนะคะบนโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ วิธีแบบไหนที่จะ work กับคุณนะคะกองที่1ค่ะจะเป็นกองพระศิวะนะคะ แล้วก็พระแม่อุมาค่ะ กองที่2ค่ะจะพระกฤษณะนะคะและพระนางราธานะคะ สำหรับคนกองแรกนะคะ อันนี้โป่งพูดตรงๆเลยว่าคุณอาจจะไม่ในเชิงของการอยากสร้างตัวตนในเชิงจิตวิทยา หรือในเชิงที่ว่าอยากให้คนนะคะพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าคุณนะคะอาจจะเคยผ่านการเจ็บปวดมาก่อน หรืออะไรมาก่อน หรือผ่านความผิดหวังอะไรมา แล้วคุณผ่านมันมาได้อะโป่งว่าคุณนะอยากจะส่งต่อเรื่องเหล่านี้ให้กับคนอื่นๆอะ มันก็เลยเป็นว่าถ้าคุณอะพัฒนาคอนเทนต์จากประสบการณ์ที่ว่าคุณผิดหวังเรื่องอะไรมาตอนนั้น แล้วคุณก้าวข้ามมันยังไง และสุดท้ายคุณ balance ชีวิตตัวเองอะให้อยู่กับมันยังไง ให้ยอมรับมันยังไง และก้าวต่อไปยังไง แล้วจนสุดท้ายตอนนี้ที่คุณมีความสุขมีพลังงานอะทำในรูปแบบไหน การสร้างตัวตนของคุณในและการส่งต่อประสบการณ์อันเนี้ยคุณจะช่วยผู้คนได้มากๆที่สองนะคะคุณก็ผ่านความเจ็บปวดมาเหมือนกัน แต่มันเป็นความเจ็บปวดที่ มันไม่ได้เชิงแค่ว่าแบบล้มเหลวอะมันเหมือนการถูกหักหลังเลยแหละ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน การเงินหรือความสัมพันธ์ก็ตาม แต่เชื่อป่ะตอนคุณลงสุดอะแล้วคุณขึ้นสุด คุณมันแบบคุณสุดแล้วลงสุดแล้วอยู่ดีก็กลับมาได้แบบ น่าเหลือเชื่อมากๆ แล้วคุณอะจริงๆปัจจุบันเนี้ยคุณก็มีการส่งต่ออยู่เรื่อยๆแหละ อาจจะส่งต่อภายในองค์กรเนาะ mindset อะไรก็ตามแต่ทีเนี้ยไพ่เขาเลยบอกว่าอยากให้คุณนะส่งต่อในการแบรนด์เป็นการ branding ตัวเอง แล้วก็เป็นการสร้างตัวตนไปด้วยในตัว เพราะยิ่งว่า ถ้าในองค์กรของคุณนะคุณเฉิดฉายมากเท่าไหร่แล้วคุณช่วยคนได้มากเท่าไหร่อะโลกและถ้าคุณมาอยู่ในโลกออนไลน์ คุณจะยิ่งช่วยคนได้มากกว่านั้นอีกค่ะอย่างไรค่ะก็มาถึงเรื่องการ branding แล้วนะคะของโป่งนะคะ อยู่ในกลุ่ม White House นะคะ The White House ค่ะ ซึ่งตอนนี้โป่งก็ได้มีทั้งการเรียนรู้เรื่องการ branding การสร้างตัวตนมีเรื่องของการที่ว่าเรียนเรื่องในทางจิตวิทยา แม้แต่ทั้งในเรื่องของการลงทุนการบริหารเงินสร้างธุรกิจอะค่ะกลุ่มที่สามารถทำให้เราอะค่ะ พัฒนาตัวเองด้วย และเป็นจุดยืนให้เราในการแบบ ได้แบบเป็นตัวของตัวเองในแบบของตัวเอง แล้วก็มี branding เป็นของตัวเองค่ะ ก็อยากจะแนะนำกลุ่มนี้นะคะ ใครสนใจค่ะก็ติดต่อ inbox มาหาโป่งได้เลยนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะในทั้งเดือนนี้ค่ะ มีพลังงานเต็มเปี่ยมค่ะ มีแต่พลังงานบวก เงินทองไหลมาเทมากันนะคะ